คิงโลอีก มาครับ เคยเจอเบลิมเปล่า กินเลยเว้ยโหใจร้าย โดดครับโดดครับ อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ดันครับ กินครับกินครับ ไปครับ ไปครับ มันโล่งจงซะเหลือเกินโอ้โหอย่างนี้ต้องบิ้วหน่อยละ กินครับ เอาโคนบู๊เลยเว้ย แทงไปเนี่ยเขาน่าจะดันลงมาตรงๆนะ อืมโอ้โห อ่ะมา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  อืม อ่ะกินเข้าไปครับ เอามากินนะครับด้านขึ้นไปตรงๆ โอ้โหแม่งโคตรโล่งโจ้ง แป๊บหนึ่งนะ เอาแทงมาแม่งก่อนดิ อืมโอเคนึกว่าจะกินตัดเม็ด ไม่เว้ย โอ้เบี้ยเราจะตายแล้วอ่ะแทงก่อน ตายไหมยังไม่ตาย ดันครับ โอ้ไม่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  เรือออกไม่ได้อีก มาต่อเรือเลยดีกว่าถ้าจะกินอย่างนั้นน่ะ กินครับ ไปละมาขึ้นแล้ว ไม่เสียสองนี่หว่า อืม เสียสองเว้ยเราไปไม่ทันว่ะอ่ะลองดูลองวัดใจดู เขาก็ยังกินไม่ได้นะครับเพราะว่าเอาของแม่งกินโหแม่งเอาเลยเหรอ พี่เอาเลยเหรอพี่ ขอลุกก่อนหนึ่งทีครับตัดจังหวะก่อน หนีไปไหนครับ หนีถูกตานะครับ หนีถูกตานะครับหนีผิดตาเสะนะครับบอกเลย อืม บางนี่หว่า บางงี้ฉันต้องหม่ำกินเลยครับ กินนะผม ต่อไปเลยครับ หนุมานถวายแหวน หนีให้ถูกตานะ หนุมานถวายแหวนอีกทีหนึ่ง กินครับผมเตรียมลื้อ โอ้โห เอาว่ะไปกินตัวนั้นเว้ย ทำไรอ่ะ พี่ทำไรล่ะ กินแม่งเลยนี่แน่ ทำอะไร ทำอะไรไม่ชอบ เฮ้ยเราจะมากินโคนเลยเว้ย แป๊บนึงนะ อ่ะมากินโคนก็กินมาดิ อ่ะลุกเข้าไปครับ อืม อ่ะบังก่อนนะบังก่อนนะเดี๋ยวหาย ม้าเรามีน้อย ทำอะไรวะยังทำอะไรได้ปะ ทำอะไรไม่ได้ปะจัดองค์ประกอบก่อน โอ้เอาว่ะ เอาว่ะขอสักหน่อยเหอะรำคาญ จิ้มซะหนึ่งทีดิ เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ อืม ลุกไม่ได้ด้วยดิ อ่ะอ้อมก่อนครับเดี๋ยวหาย เดี๋ยวถ้าเขาลุกมาเราจะต้องปิ้นนะท่านผู้ชมปิ้นอย่างงี้ เราจะต้องปิ้นนะครับต้องปิ้น ม้ามาเว้ย เดี๋ยวม้าจะทำอะไร เชื่อมก่อนว่าอันตราย เดี๋ยวแม่งหาย ม้าผูกม้าก่อนครับ เดี๋ยวหายครับผม หนีเลยครับ หนีเข้ากีบเมฆ เดี๋ยวโดนมาลุกกินเรือนะครับ ไม่ได้ บังไว้ครับ ผูกไว้ครับ ไม่หมูนะเว้ย บอกเลย ผมเนี่ยไม่หมูหรอก เอาไงพี่ เอาไงพี่ เฮ้ย กินมาสินนะ เชื่อมก่อนครับ เดี๋ยวแม่งหาย เดี๋ยวมาฉันหาย ฮะ ทำอะไรวะ มาโยกกินเรือ นี่ครับผม มาชักลงมา เขาน่าจะลุกจากด้านบนนะ ลุกจากด้านล่าง กินม้าเหรอ อืม ถ้าผมกินม้าชึบ ได้อยู่มั้ง อ่ะ กินเข้าไปครับ เขาจะต้องกินม้าหนึ่งตัวแหละ ดูซิกินตัวไหนกินตัวนั้น ไงครับผม ไม่ได้วะเดี๋ยวมาจะโดนหม่ำแล้วไปรีบหนีดีกว่า ไปครับ เขาเลยลำลุกได้นะ โอ้โหยังจะมากินไม้กู ห่วงกินไม้อะไรขนาดนั้น อยากกินนักใช่ไหม อยากกินนะอยากกินม้านักใช่ไหม อ่ะอยากกินมึงกินไปเลยอ่ะ อยากกินมากนักเหรอ เฮ้ยเอาว่ะ อันนี้ครับนี้ครับ โง่ไม่กิน ไม่ยอมกินไม่กินเจ้าก็เสร็จพี่เด็กครับ ลุกเขาเลยนี่หนึ่งดอก หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปตานั้นใช่ไหม อ่ะมาครับมาครับ มาครับมาครับเตรียมลุกครับเตรียมลุก ดูทีเดียวเขาแพ้แล้ว เฮ้ยผมเดินพลาดว่ะ เดินพลาดว่ะท่านผู้ชม อืม น่าจะได้อยู่นะ โดด อะชึกอะชึกอีกทีเดียวตายแน่ เจ้าไม่น่าทันแล้ว ป้อมพี่จ่อแล้วน้องจ๋า ตาย ดูทีเดียวแพ้แล้ว จะหนีไปไหน ตาหนักตายเถอะ เขาก็ต้องลุกเรารัวๆท่านผู้ชม อืม มาครับหนีครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องพยายามอย่าให้เรือเขาลุกเราทีๆได้นะครับ <laughs> ไม่กินด้วยเป็นไงยิง อะดิ ของไงคุณคิง <laughs> ไม่รอด